สวัสดีครับ
น้องคะตอนนี้พรีเซนเตอร์แน่นมากเลยพรี
พูดถึงงานวันนี้กันก่อน
อันนี้คือเริ่มเริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
เซนเตอร์แน่นนี่ก็เป็น อ่ะเริ่มเลย
โอเคครับ
ตอนนี้งานพรีเซนเตอร์แน่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะ
ใช่ครับผมก็เรื่อยๆครับ เอาจริงๆก็สามารถรับได้อีกครับ
จริงๆตอนนี้มีกี่ตัวคะทั้งหมด
ถ้านับจริงๆไม่แน่ใจแต่คาดว่าน่าจะราวๆประมาณสิบตัวครับผม แต่ก็ยังมีส่วนที่ยังไม่มีอยู่ครับ
มีส่วนไหนบ้างยังไม่มีที่เหลืออยู่
ผม ผมอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกผมหรือว่า
พูดพูดเลยผู้ใหญ่ยังฟังอยู่นะผู้ใหญ่ได้ยินแน่นอนตรงไหนบ้าง
อยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ก็พวกแชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แชมพูอะไรก็ยังไม่มีนะครับ
ยังเข้ามาได้เนาะยังเข้ามาได้
เข้าได้ครับผม
อ่ะ
อะไรนะครับ
ตัวนี่ปีที่แล้วด้วยหรือว่าปีนี้
ก็ทั้งหมดครับ ทั้งหมดที่เราถือพรีเซนเตอร์อยู่ก็ประมาณสิบตัวครับผม
อ่าล่าล่าสุดเหมือนตอนหลังจากเปิดตัวไปแฮชแท็กคุณหนูลูกภูก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ น่ารักมาก พอเห็นตอนแวบแรกผมนึกถึงทุเรียนครับ
<laughs> เป็นแบบอ๋อ
จะพอแบบเป็นคุณหนูลูกพลูเหมือนแบบ
ทำไมถึงอ๋อ
เป็นทุเรียนเป็นภูภูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นภูหนึ่ง
อ๋อ ก็แต่พอเข้าไปอ่าน อ๋อ เราเองนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีพี่พี่แฟนคลับเขาแบบทำให้ก็น่ารักครับ
ก็คือมาจากภูคเนศ อย่างวันนี้ลุคเราก็เหมือนจุฑาเทพอยู่นะ
คล้ายๆกันเลยครับ
เออ
เสื้อขาวกางเกงดำเหมือนกันเลยครับ
อย่างแฟนๆก็จับจิ้นกับนางเอกเราด้วยเป็นไงบ้างกระแสตอบรับตั้งแต่แรกเลย
ก็มีโอเคด้วย แล้วก็มีที่แบบไม่เห็นด้วยก็มีครับผม
พอคนมันรอจิ้นคนรอดูอย่างเงี้ยมันทำให้เรายิ่งกดดันตัวเองเลยไหมคะกับ
กดดันไหมเราก็ไม่กดดันนะ เพราะว่าเราก็พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ที่สุดของเราอยู่แล้ว เวลาไม่ว่าเราจะแสดงกับใครอย่างเงี้ยครับผม เราก็เต็มที่กับทุกๆงานอยู่แล้วครับ
อ่ะอย่างนางเอกที่คู่กับเราเป็นยังไงบ้างหลายๆคนแบบไปจับ moment พิเศษแบบมีการจับผมมีการจับแก้มหยอกกันเป็นไงบ้างคะน้องน่ารักแค่ไหนบ้าง
น่ารักครับน้องก็น่ารักครับผม เวลาทำงานด้วยก็รู้สึกสนุกดีครับ
กับวันนี้ตอนนี้ถ่ายไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงบ้างตอนนี้ถ่ายไปถึงไหนแล้วอะไรยังไง
อะไรนะครับ เรื่องไหนครับ
จุฑาเทพ
จุฑาเทพยังไม่ได้เปิดกล้องเลยครับผม ตอนนี้ก็น่าจะต้องรอของพี่ออฟอีกเรื่องหนึ่งให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาจริงจังลุยกับเรื่องเราต่อครับ
อันนี้คือถ้าเปิดกล้องสุฑาเทพคือของพี่ออฟก็จะเสร็จก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็น่าจะต้องเสร็จก่อนครับ เพราะว่าเรื่องของเราเป็นเรื่องเปิดด้วยในห้าเรื่อง
อืม
ค่ะ fan meet บ้างดีกว่าค่ะเห็นก่อนหน้านี้เนาะว่าจะมี fan meet ไปต่างประเทศ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยยังมี plan อยู่ไหม
เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ยังมี plan อยู่นะครับ ที่จะไป fan meet ที่ต่างประเทศครับผม แต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆเนาะเราก็อยากให้ทุกอย่างมันร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน เวลาเราไปจะได้แบบไม่ต้องมีแบบแฟนคลับเป็นห่วงว่าแบบเอ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ดูคอมเมนต์จากแฟนๆบ้างไหมว่าแบบเขาบ่นคิดทงคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ดูครับเห็นทุกวันเลยครับผม เราก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกๆคนเหมือนกันครับ อยากเจอทุกๆคนเหมือนกันครับ
อ่ะอย่างต่างประเทศไม่มีมี fan meet ในไทยก่อนไหมคะ
อะไรนะครับ
มีแฟนมีในไทยก่อนไหมคะถ้ายังไม่มีต่างประเทศ
fan meeting ไทยก็ น่าจะมีก็พยายามจะจัดทุกๆปีอยู่แล้วครับผมถ้าไม่ติดอะไรนะครับ
จริงๆครั้งนี้ถ้าถ้าเป็นปีนี้เราอยากจัดแบบประมาณไหน แนว
ยังไม่ได้คิดเลยครับผมว่าถ้าเกิดจัดจริงๆก็คงเนื่องในโอกาสวันเกิดนู่นเลยครับปลายปลายปีเลยครับ
เราต้องรอลุ้นปลายปีอีกทีหนึ่งเนาะ
อะไรนะ
รอลุ้นตอนปลายปีอีกทีหนึ่งเนาะว่า
ใช่ครับผมก็รอติดตามตอนปลายปีครับว่าจะมีแฟนมีตหรือเปล่า
โอเคค่ะ โอเคอ่ะฝากผลงานเลยค่ะ มีผลงานอะไรยังไง
ได้ครับผมก็ขอฝากละครนะครับผมเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์นะครับตอนนี้ก็ถ่ายได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ฝากติดตามด้วยคิดว่าน่าจะได้รับชมปลายปีนี้นะครับแล้วก็ฝากภาพยนตร์กับ เอ็ม วี อะไรต่างๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขออวยพรสงกรานต์นิดนึงได้ไหมคะ
พี่ต่อพี่ต่อ